สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับ และรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ผมวันเสาร์นะครับ วันหยุดนะครับ วันนี้ก็มาต่อนกครับ วันนี้ข้ามภูมานะครับ ลองดูว่าอย่างนั้นนะครับ มากับทีมงานครับ แค่สองคนเท่านั้นวันนี้นะครับ ซึ่งชวนได้หลายท่านแล้วก็ติดภารกิจครับช่วงนี้นะครับ ก็เลยมากับอาจารย์ใหญ่นะครับ พ่อควรนะครับ กันสองคนเท่านั้นเอง เพราะว่าทีมงานติดนะครับ พ่อบัตรก็ติดนะครับ วันนี้ซ่อมรถนะครับ เซียนต่างๆ ก็ช่วงทำงานครับช่วงนี้นะครับ ก็เลยแบบพ่อควรเลยบอกว่า เอ้ย ชวนกันลองมาฟากภูลองดูซิ มาดูนกซิว่าเป็นอย่างไรแล้วนะครับ ก็เลย เอ้า มาก็มาพ่อนะ จริงๆ ก็อยู่แถวบ้านก็พอมีเล่นมีอะไรอยู่แหละครับพี่น้องครับนะ ก็เลยมาหาไอ้เทสดูว่าตรงนี้มันยังไง นกมันคึกหรือยัง นกป่าคึกหรือยังนะครับ ผมเลยมาครับพ่อควร เอาพ่อควรสวัสดีพ่อ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ ครับ วันนี้ยังไงนี่ นึกยังไงพ่อ
โอ้ มันเซ็ง เล่นอยู่แถวบ้าน มันเซ็ง
อ๋อ ก็เลย
ออกทางไกลลองเบิ่ง
ครับ ก็เลยข้ามฟากภูมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลองดูวันนี้สองคนเท่านั้นเองนะครับ ผม สองคนจะยังไงวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็คงจะนั่นนะครับ มา
โล่งดี มายามนี้เนาะ
ถิ่นนก ถิ่นเซียนนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นบริเวณนาของน้าอ้วกนะครับ ตรงนี้นะครับ แกคงเล่นประจำแล้วนะครับ ผมนะ ตรงนี้แต่ว่าก็มันใครมันเรานะพ่อเนาะ ก็ต้องลองดูครับ
บ่ลองบ่รู้
ครับผม คนก็ถือว่าโอเคอยู่ครับวันนี้ ขออย่างเดียวว่าอย่าลงมา แต่ว่า <laughs> เขาหว่านข้าวเสร็จแล้วครับพี่น้องครับเนาะ
บ่มีฮอยหญ้า ตัดหญ้าคันแท้ดอก
ถ้าไม่มาตัดหญ้าหรือมาฉีดหญ้าก็คงจะไม่มาแล้วครับ เพราะว่านั้นนะครับ ผมก็สายแล้ว ตอนนี้ 9 โมงพอดีครับ กว่าจะมาถึงนะครับ อาจารย์ใหญ่มาหาฝั่งนี้มา ไปแวะไปหาพ่อบันนะครับ กับพ่อขอดนะครับ สรุปว่ามาไม่ทันเนาะ เราแวะเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ไปหาพ่อบัน ไปแล้วครับ ไปต่อนกเรียบร้อยแล้วสำหรับพ่อขอดกับพ่อบัน
เบอร์โทรก็บ่มีบัด
ครับ เบอร์โทรก็ไม่มี
ก็เลยบ่รู้ว่าไปทางไหนติ
ครับ อ่ะ โอเคครับพี่น้องครับ วันนี้ข้ามมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อนเนาะพ่อเนาะ นะครับ เป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ นี่ บริเวณนี้เห็นไหมครับ น้ำตรงนี้ลงไปก็จะใช่เลยนะครับ
เอาไปนี่ก็บ้านโคกป่ากุง
ครับ เอาลองดูครับ ลองดูวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ขออนุญาตไปพรางพะเนียดก่อนนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องตอนเที่ยงครับพี่น้องครับ โอ้โห นะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับพี่น้องครับ ตรงนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นบ่อเจ้าเรดาร์ครับพี่น้องครับ มาตรงนี้เลยนะครับ ตรงบริเวณเถียงนาของน้าอ้วกนะครับ ผมน้าอ้วกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นาของน้าอ้วกนะครับ เจ้าเรดาร์ก็ข้างบ้านท่านนะ กางตาข่ายได้อยู่บริเวณนี้แหละพี่น้องครับ นะ อยู่บริเวณเนี่ยครับ ข้างล่างมันจะเป็นทุ่งนานะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาบริเวณนะครับ เจ้าบ่อเจ้าเรดาร์ นะครับ วันนี้นะ ไม่รู้ว่ายังไง นกก็ขึ้นขึ้นลงลงครับ นกนะ ก็กินยากอยู่ครับนะ เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นสมรภูมิรบแน่นอนนะครับ <laughs> ผม รู้สึกว่าใบไม้พรางเพนียดก็อยู่หลายที่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็คงจะรู้จักว่าบ่อตรงนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับ อาจจะชอบเหมือนแบบชอบเจ้าเรด้าอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมาต่อแถวเนี้ยนะครับ เหมือนผมเนี่ยเนาะ นะ ก็ชอบว่านกมันขึ้นเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ ใจมันดีอะไรแบบนี้เนาะ เราก็เล่นตามบ่อที่นั่นแหละครับ ที่มีว่านกมันเป็นต่อไม่เป็นต่อเนี่ยนะครับ เพราะว่าผมก็ยังเชื่อเรื่องนี้อยู่นะครับ เรื่องของว่าบ่อมันขึ้นเร็วขึ้นช้าเป็นต่อไม่เป็นต่อนะครับ ผมก็เลยชวนพ่อควรนะครับ มาแถวนี้แหละนะครับ รู้แล้วครับว่าเหนียวแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นถิ่นของน้าอ้วกนี่แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย <laughs> พอดีเมื่อเช้าก็ว่าจะชวนแกมาต่ออยู่ครับ พอดีแกมีภารกิจนะครับ ติดงานที่หนองบัวซอนะครับ ไปแล้วนะ ก็งานสีดำนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เล่นกับพ่อควรอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ผมก็คงจะถือว่ามาดูด้วยนะครับ มาฟังเสียงนกด้วยนะครับ บ่อตรงเนี้ยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ มีเสียงดีๆอะไรยังไงไหมนะครับ มีทีเด็ดนะอะไรหรือเปล่านะครับ ก็รอดูครับ มันก็อยู่ตรงข้ามภูนะ ภูก็อยู่ฝั่งเนี้ยนะครับ พี่น้อง โอเคครับ อย่างน้อยก็ได้มาบ่อเจ้าเรด้าสักนิดนึงก็ยังโอเคครับ ได้ฟังนก ได้ฟังหนูสักหน่อยนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ มาบ่าย 3 ตรงพอดีครับ วันนี้นะครับ ผมเอานกมาด้วยกันสองตัวนะครับ ก็คือเอาเจ้าน้ำพองนะครับมา แล้วก็เจ้าส่งท้ายนะครับ ซึ่งนกเข้าเจ้าส่งท้ายครับผม ประมาณเป็นชั่วโมงอะครับนะ เป็นชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ว่าเหยียบหรือเปล่านะครับ พี่น้องครับ เพราะว่ามันก็คูใส่กันหลายยกอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็เรียกใส่กันเป็นชั่วโมงอะครับนะ แล้วก็เงียบไปเลยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ดูต่อครับพี่น้องครับ ไม่เลย ไม่ดู ปล่อยเลยครับ เพราะว่าได้ยินเสียงครับ เป็นนกเสียงเล็กนะครับ เหมือนจะมีอ่างนะครับ เหมือนจะมีอ่างหนึ่งคำนะครับ นะ เหมือนจะมีอ่างหนึ่งคำนะ เสียงเล็กตัวเนี้ย เสียงเล็กหองเลยนะครับ ก็เลยแบบเห็นมันเงียบแล้วก็เลยแบบแอบมาดูครับพี่น้องครับ ก็ยังมองไม่เห็นอยู่ครับตอนนี้ ยังไงก็คงจะเข้าไปดูนะครับ เพราะว่ายังไงนะครับ ถ้ามันเฝ้ากันคือต้องไล่ออกอะครับ พี่น้องครับ ถ้าเฝ้ากันต้องไล่ออกให้เข้าใหม่นะครับ เนาะ หรือไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่าทีนี้นะครับ เนาะ เอา ยังไงก็เดี๋ยวไปดูครับ นี่คือบ่อเจ้าเรด้านะครับ พี่น้องครับ ดูครับนี่ นาอ้วกนะครับ ฮะ โอ้ ครับ บ้านตูบหมูก็มีครับ เดี๋ยวไปดูครับผม เสียงเล็กครับผม คารมนี่ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ครับนกป่านะครับ แต่ว่าเหมือนจะมีอ่างนะครับ แต่เสียงเล็กหอง เสียงเหมือนเจ้าเรด้าเลยครับ คล้ายๆกัน ไม่ทราบว่ากี่กุกนะครับ ขยับขึ้นมาอีกครับ นี่เจ้าน้ำพองอยู่ตรงนี้ครับ ต้องเอานกใหม่มาครับพี่น้องครับ เพราะว่านกต่อยังเล่นไม่ได้เลย แล้วก็ต้องเอามาสองตัวครับ ไม่งั้นยากเหลือเกินนะครับ ที่จะนั่นนะครับ ต้องย้ายเป็นหน้าเป็นหน้ามาอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่เหมือนนกต่อครับ ฮะ คอนนะครับ <laughs> ทำไมคอนไม่เห็นล่ะครับทีนี้ ฮะ ดิ้นหรือเปล่าครับ ไม่ดิ้น แต่ว่าคอนในนี่ไม่เห็นชี้นะครับ เพนียดสั้นครับ เพนียดของพ่อกองนะครับอันนี้ เอ้า คอนหลุดนะครับ เอ้ย คอนในนั่นนะครับ คอนลดลงอยู่ครับ อุ้ย ติดแล้วครับ ติดแล้ว ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว ขนร่วงแล้วครับ เออ เอาแล้ว เอาแล้ว มาแล้วครับผม เจ้าส่งท้ายวันนี้ ดูครับ ขนกระจุยกระจายครับนู่นนะครับ ปลิวตามลม อุ้ย ครับ คอนในครับ คอนใน โอ้ ครับ กว่าจะเหยียบครับ ผมนั่งเฝ้าเป็นชั่วโมงครับ นะ ก็เลยปล่อยเลยครับทีนี้นะ เข้ากันตั้งแต่ประมาณบ่าย 2 ครับ เกือบบ่าย 2 อ่ะ ตอนนี้จนบ่าย 3 แล้วครับ นะ เห็นเงียบๆไปนะครับ ผมส่องกล้องดูเลยครับ นี่อยู่ตรงคอนเทียมนี่ครับ นี่ เห็นตัวเลยครับผม สุดท้ายก็กระโดดเข้าครับ ฮะ เอา เดี๋ยวลงมาดูครับพี่น้องครับ มาแล้ว มาแล้ว ปลดล็อกอีกแล้วครับ สำหรับเจ้าส่งท้ายนะครับ ตั้งแต่ฝึกมา ได้ ตอนแรกได้นกเอี้ยงนะครับ เสียงเล็กครับ เสียงเล็กนกตัวนี้ เดี๋ยวลงมาดูครับ โอ้ ถือว่านกภูเขาอะครับ มาลงกินแล้วไม่ได้กลับ <laughs> ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงครับพี่น้องครับ เอา นะครับ โอ้ คอนเทียมนี่สวยนะครับ นะ เหมือนจะเป็นคอนเก่าก็ด้วยแหละครับนี่ ไม่แน่ใจ แต่มันพอดีเหลือเกินนะครับ น่าจะเป็นคอนเก่าที่เขาแต่งไว้นะครับ โอ้โห เพนียดคอนเปลี่ยนกับเซียนอ้วนนะครับ <laughs> ลูกชายพ่ออูดครับ โอ้ หมุนไม่แน่น เล็กครับ เสียงเล็ก เหมือนจะมีอ่างคำนึงอะครับ ได้ยินแบบ เคยได้ยินมีอ่างแหละ แต่ว่าไม่ทราบว่ากี่คำ แต่เจ้าส่งท้ายไม่มีอ่างแน่นอนนะครับ นก มาแล้วครับ มาแล้ว ดูสิ จะสวยเหมือนเจ้าเรดาร์หรือเปล่า ครับ เสียงก็ใกล้เคียงกันครับ ตัวนี้จะไปกว่านิดนึงครับ สำหรับเจ้าเรดาร์ อู้ ครับ เดี๋ยวไปหาที่ร่มๆ นะครับ ดูก่อนครับ แผนกดิ้นครับ นี่เจ้าส่งท้ายนี่นกแดง ดิ้นดีเหลือเกินนะครับ ครับ ก็นี่แหละครับ ต้นที่ผมใส่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ นะ น่าจะเป็นคอนเดิมเขานะ เป็นเอนะครับ ก็แต่งไว้นะครับเนาะ ผมก็วางเลยนะครับ เพราะว่ามันมีคอนเทียมพอดีพอดีนะครับ เอ้า มาดูตัวครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ แน่นอนนะครับ ตัวผู้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเข้าตัวเดียวนะครับ ผมแอบดูอยู่นะครับ ได้ยินเสียงทุกสิ่งอย่างเลยครับ คารมห่างๆ ครับ ห่างๆ นะครับ แต่ถ้านั่นก็คือนกมันจะคูซะส่วนใหญ่ครับ นกตัวเนี้ยนะครับ คูดีๆ ครับ เหมือนมีอ่างนะ ไม่แน่ใจครับ นะ เรียบร้อยครับ นี่เจ้าส่งท้ายวันนี้ครับ ปลดล็อกแล้วครับผม <laughs> แต้มแรกนะครับ น่าจะติดนานแล้วแหละพี่น้องครับ เพราะว่ามันเงียบไปประมาณเกือบ 20-30 นาทีอะครับ นกอะ เพราะว่าผมปล่อยเลยนะครับ ยังไงไม่ทราบเหมือนกันว่านกใหม่ก็ยังจับใจความนกใหม่ยังไม่ได้ครับ สำหรับเจ้าส่งท้ายนะครับ เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไงปลดออกมาดูครับ ครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ นก นี่ครับ เจ้าเสียงเล็กครับ ดูแข้ง โอ้โหครับ สีช้ำๆ นี่ผมชอบเหลือเกินนะครับ เปื้อนโคลนนิดนึงครับ สวยงามครับ นกเสียงเล็กนะครับ เสียงเล็กหองเลยแหละนะครับ ใหญ่กว่าเจ้าเรดาร์หน่อยนึงครับ นะ เล็กไปหากลางนะ นกนะครับ เป็นนกแบบ โอ้ สูตรเดียวกันเลยครับพี่น้องครับ นกลายคล้ายๆ กันกับเจ้าเรดาร์ครับพี่น้องครับ ลุ้นนะครับว่าจะใช่อ่างหรือเปล่านะครับ อ่างหนึ่งคำอ่ะได้ยินชัวร์ๆ เลยยกแรกๆ นะครับ หลังๆ มาไม่ค่อยได้ยิน แต่ว่ามีได้ยินอ่างแรกๆ ตอนมันเข้ากันนะครับ โอเคครับ หมานแล้วครับผม สำหรับเจ้าส่งท้ายครับ ก็รอมาหลายครั้งแล้วนะครับ ออกต่อก็เยอะมากนะครับ ประมาณเป็น 10 แล้วอะครับ นกนะครับ เนาะ เนี่ยครับ ก็จะให้เขาเห็นนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ถือว่าปลดล็อกนะครับ บ่อเจ้าเรด้านะครับผมเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวรอต่อไปนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ
เอา มันเฮ็ดดีอยู่ มันถึงบ่สนใจว่าเป็นนกเสียงน้อย ว่านกเสียงน้อยแห่ง
ครับ ก็เจ้าถิ่นมาแล้วครับ น้าอ้วก สวัสดีครับ น้าอ้วก
สวัสดีครับ
เมื่อเช้าก็เจอกัน เมื่อเช้ายังไงนะ เมื่อเช้านี่โทรหาแล้วบอกว่าจะมาด้วยกัน ทำไมทิ้งกัน
<laughs> โอ้ย อาจารย์ ฮะ มันโทรมาแล้วกับผู้อื่น โทรมานำก้นอีก
ก็ไปงานดำเนาะ เมื่อเช้านี่เนาะครับ ก็เลยแบบต้องให้ไปนะครับ เพราะว่าไม่ไปไม่ได้ ไฟแช็กอยู่กับน้าอ้วก ไม่งั้นไม่ได้เผาศพแน่นอนนะครับ <laughs> ก็เลยให้ไป วันนี้มาตีท้ายครัวน้าอ้วกเลยนะครับผม ใส่อยู่ตรงถิ่นเถียงนาน้าอ้วกเลยวันนี้
สลับดีทำเป็นเนาะ
มีอ่างอยู่ มันข้อขาว
น้าอ้วกได้ยินใช่ไหมนกตัวนี้ เมื่อวานนี่ใช่ไหม
นี่เมื่อวานเนี่ยมันสู้กันอยู่
เออ แต่ว่าน้าอ้วกท่านไม่ชอบนกเสียงเล็กครับพี่น้องครับ ท่านจะชอบนกเสียงกลาง
กลางแก่
กลางไปหาใหญ่เลยนะครับ ท่านก็เลยไม่ใส่เอา
ตัวนี้เสียงกลางด้วยนี่
น้อย ของผมนี่มันเล็กไปหากลาง
มื้อเช้ามันก็อยู่นี่ ครับ อยู่นี่มันสิไปหั้น
ไหนเจ้าเรด้าทีนี้ ถิ่นเจ้าเรด้าที่ต่อได้ เอ้ย ไม่ใช่ ที่ใส่ตาข่ายได้
นั่นเขาเจ้าเพิ่นใส่หั่นน่ะ
โอ้ เหรอ
นี่ป่องนี่ ป่องนั่น ป่องอาจารย์ย่างมานั่น
โอ้ เมื่อกี้นี่ใช่ไหม
เขาเจ้า
แต่ว่าตัวนี้ผมได้อยู่ฝั่งนู้นเนาะ นาของ เป็นไงฝั่งนั้นโอเคไหมฝั่งนั้น
ฝั่งนั้นละมันเก่ง
ฮะ
ฝั่งนั้นละเก่ง
เหรอ
สอบถามบ้านหัวขัวเขามาเอาตัวหั่นน่ะ
ครับผม เรียบร้อยแล้ว สวยไหมน้าอ้วก เหมือนตัวที่อยู่บ้านไหม เหมือนตัวที่บ้านน้าอ้วกไหม เพราะว่านกอยู่นาไง
มันก็บ่
ฮะ
ฮะ สลับมันดีเด้เนาะ
เดี๋ยวผมถามก่อน ทำไมแต่ละต้นสวยๆ มีแต่คอน คอนนก คอนของใครครับ
เขาเอิ้นจะว่าค้อนเหลี่ยม
ผมนึกว่า
กกเสียฟากมาก็มีได้ล่ะ
นั่นเด้อ
นั่น กกเสียฟากมาก็มี
แล้วต้นที่ผมใส่นี่มีไหมนี่ มี นั่นแหละ แต่งไว้ใช่ไหมน่ะ
บ่ ต้นนั้นบ่ได้เฮ็ด
เหรอ โอ้ แสดงว่า
ต้นนั้นบ่ได้เฮ็ด
โอ้
บ่ได้แต่ง
ครับ
บ่มีคนใส่ดอกต้นนั้น ผมตัดออกมันก็กินเป็นสองแง่มต้น เห็นบ่ เห็นบ่นั่น
เออ
บ้านผม
ตัดทำไม ตัดว่าจะใส่นก
<laughs> ตัดว่าสิตัดออกเบิด โอ้ กูจะ มันหลายทาง มันสิไปแต่เป็นอยู่ทางที่บ่ ให้มันอยู่ทางเดียว
นาตัวเองครับ ก็สามารถแต่งได้นะเนาะ คอนที่ใส่นี่ ผมใส่ต้นสะเดาสูงๆ น้าอ้วกว่าให้ใส่ต้นอะไรนะ ต้นสะเดาต่ำ
ต้นดำต่ำ คอนหลายติ
โอ้ย ผมมองไปมีแต่คอน นึกว่าตลาดนัดทุกวันเสาร์นะครับ
ตาออดก็มาใส่หั่นเนาะ ตาออดอยู่นี่แกก็มาใส่หั่นเนาะ
เออ
เออ บ่ ตาออดแกก็มาใส่หั่น
เมื่อวานก็ได้ยินเนาะ ตัวนี้มันดันกันอยู่เนาะ น้าอ้วกเนาะ
เออ สู้กันอยู่หั่น ตีกันตุ๊บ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 ก็เซยมาเบิ่งกัน อู้คู่ใส่กันครับ สู้กัน โอ้ยนกเสียงน้อย
ครับ
แต่ว่าก็สิขึ้นมันก็สิมาใส่อะนะ
ครับ เพราะว่าน้าอ้วกท่านชอบนกกลางไปใหญ่นะครับ
น้อย
ครับ
ตัวที่นี่
เอ้า มันเป็นตาเลี้ยงเบิดนกอยู่นี่
มันหอง
ครับ
น้อยใสหองเนาะ แต่ว่ามันต้องบ่เห็นหยัง
อย่าดูนานสิ
ตัวนี้มันมีคารมนี่
ฮะ
ฮะ
อย่าดูนานสิ
ตัวอยู่นี่บ่มีคารมหยังเลยตัวนี้ เพราะว่ามันเถียงกันครับอยู่
โอ้
นี่คู่เถียงกับนกก่อน
ครับ โอ้ย ไม่ คือนกโล่งใช่ไหมพ่อควร โอ้
ครับ แต่ว่าตัวนี้บ่แม่นดอก มันอยู่คนละถิ่น
ครับ คนละที่ คนละที่กัน
สู้กัน
นะครับ มัน
เนาะ บ่ได้ฟังมันคักกะว่ามันสู้กัน ว่าตีกันตุ๊บตับตุ๊บตับประตู
มันยังไงมันก็เลี้ยงละนก
เลี้ยงเนาะ
ครับ เอ้า นกนานี่ นกนาของน้าอ้วกนี่
ตามเขาอยู่
โอ้ คือหมานแท้
มาตีติดเลยครับวันนี้ ปวดหัวแล้วครับน้าอ้วกวันนี้
ผู้เฒ่าเราไปลกหญ้าอยู่รอนก
มันคนหลายเลยบ่อยากไป
เจ้ามาลกหญ้าพอดีก็เลยง่าย
นี่ล่ะตัวเสียงใหญ่อยู่ในที่ว่าจะพาไปต่อ คนละที่แล้ว
อยู่อันรอบบ้านหนองเหลี่ยม มันเป็นนกดอน
อ๋อ เป็นนกโคก
นกโคก
ครับ
นกดอนนกโคก
ครับ คือเอา เดี๋ยวถามก่อนว่า คือนกแถวนี้คือลงมาจากภูหมดเลยใช่ไหม
นี่แหละมา
มา
นี่เบิด มานี่เบิด
ครับ
ตามถนนไปก็แม่นแล้วนะ
นกประจำถิ่นนี่มีไหมตรงนี้ ก็ไม่แน่ใจเนาะ เพราะว่ามันเงียบใช่ไหมเนี่ย คือเวลาที่มันนั่นก็คือมันขึ้นภูหมด
ขึ้นภูเบิดน่ะ บ่มีนกย่างอยู่นี่
ครับ
มันบ่นอนนำเลยเดี๋ยวมาแล้ว
มันขันซุมื้อ มันเฮ็ดซุมื้อ นกตัวนี้อยู่นี่ อยู่แถวนี้
นั่นแหละ คารมดีไหมทีนี้
มันก็เฮ็ดดีอยู่ มันเงียกดี เฮ็ดดีอยู่
แต่ว่าตัวทางบ่มีคนละตัว
นกปองน่ะ มันคนละปองเด้ ปอง นกปองหันมันลงหันไปหัน
ครับ
นกปองนี่ลงมานี่ มานี่ นี่
ตรงที่เจ้าเรดาร์นี่เนาะ
มันลงมานี่
โอ้โห
เบิ่งแต่โตมันก็ฮู้ผิดกันดอก
เนาะ ครับผม ก็ถือว่าวันนี้มาตีท้ายครัวนะครับ เอาค้อนมาทุบหลังคาเถียงนาน้าอ้วกไปดิ
จึงลอยมานี่ต้น
อยู่เถียงนาครับ
ปีกายนี่ว่าแม่นเห็นปลาที่มาใส่นี่ ปีกายนี่ได้เฮาเว้ากันอยู่มากับอาจารย์ ตัวหนึ่งใส่นั่น เอ้า
มันมีนกอ่าง ปีกาย นกอ่างเสียงสิกันตรงๆ
กลางตรง
ไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
เอาผมได้แล้ว คุณเดบ้านสะอาดบ่ได้เอา
โอ้โห ว่าจะโกหกตรงไหนว่าเป็นเสียงกลางครูอ่างไม่ใช่เลย เป็นเสียงเล็ก
อ่างสองคำ
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว ถ้าปีกายนี่
โอ้ ปีกายนี่ละ
โอ้
เสียงกลาง
มัน
ไปแล้ว
ครับ เอาเดี๋ยวไง เดี๋ยวรอดูอีกหนึ่งไม้ครับ ตอนนี้ 5 โมงนิดๆ แล้วครับ เดี๋ยวสัก 5 โมง
โอ้
มาเล่นได้อยู่นะครับ
เอา ใครก็มาเสียเที่ยวเนาะ
<laughs> ครับ ก็จะเอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าๆ แล้วครับพี่น้องครับเนาะ คุยกับน้าอ้วกอยู่ก็สนุกสนานมันฮาไปครับ นี่แหละครับที่กางตาข่ายได้เจ้าเรดาร์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมก็ได้อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ เมื่อตอนบ่ายเนาะ ก็ถือว่าอยู่ในบ่อเดียวกันครับ ทุ่งนาเดียวกันเลยนะครับ ผมก็เลย ขยับขยายลงมานะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็ได้ความรู้จากน้าอ้วกนะครับ เรื่องนกลงมานะครับผม ท่านบอกว่ามันจะลงมาช่วง 5 โมงนะครับ 5 โมงถึงเที่ยง ว่าอย่างนั้นนะครับ นะ ก็ถือว่าได้ข้อมูลอีกนะครับ นกจะลงมาแล้วก็ช่วงเย็นนี่ ช่วงประมาณสักบ่าย 3 นะครับ บ่าย 2 บ่าย 3 มันจะลงมาอีก แล้วขึ้นประมาณ 4 โมง 4 โมงอะครับ 4 โมงเย็นเนาะ นะ แกก็บอกประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ เนาะ ก็ถือว่าเป็นความรู้จากแกไปครับพี่น้องครับ นะ ผมใส่ต้นนะครับ ต้นสะเดานะครับ ใหญ่ๆ นั่นนะครับ ฝั่งขวา น้าอ้วกว่าให้ใส่ต้นเนี้ยครับ <laughs> แกว่าแกใส่ต้นนี้ทีไรได้ทุกทีนะครับ นะ แต่ว่าผมมองแล้วมีแต่คอนนะครับ คอนที่วางเพนียดนั่นแหละ <laughs> ผมก็เลยไม่วางนะครับ ผมก็เลยไปวางต้นใหญ่ซะนะครับ รู้อยู่หรอกว่ามันเหนียวอยู่ครับตรงนี้นะครับ บ่อตรงนี้ก็คือต้องยอมรับครับ น้าอ้วกแกเล่นเป็นประจำครับ นาแกอยู่ตรงนี้นะครับ นะ เอา โอเคครับ ขออนุญาตครับ เอาเจ้าส่งท้ายนะครับ ลงก่อนนะครับ เดี๋ยวไปสรุปกับพ่อควรเป็นยังไงบ้าง หมานหรือเปล่านะครับ ครับ ก็เอานกลงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ วันนี้สำหรับสายป่าภูเขานะครับ บ่อเจ้าเรด้านะครับ วันนี้ก็ถือว่าพอได้ไปเลี้ยงเพิ่มอีกหนึ่งตัวอยู่ครับพี่น้องครับ ก็เหนื่อยครับ สนุกสนานมันฮานะ เป็นไงพ่อควร ได้เหยียบไหมพ่อ
โอ้ย บ่ บ่ คือเก่าละ
เลย
เขายังบ่เหยียบหรอก
เหนียวนะ นกบ่อนี้นะ ไม่ธรรมดา เหนียว เพราะว่า
เขาเล่นอยู่บ่เซา
ครับ เล่นบ่อยครับ อย่างเช่นน้าอ้วงนี่ยิ้มเลยเมื่อกี้ว่า
คือได้ติ
ยังงงกับพวกเราเลยว่าได้ยังไง
ได้ยังไงติ
ครับ ขนาดไหน เพราะว่าตรงนี้แกก็ใส่บ่อยอยู่
คนรักไว้ซื่อๆ เดี๋ยวเบิ่ง
ครับ เนาะ ไม่กล้าบอกว่ายังไงนะครับผม อ้าว ก็รอบ แต่ว่าเมื่อวานพ่อควรก็ได้หนึ่งตัวใช่ไหมวานเนี่ย
แม่น
ครับ พ่อควรหมานอยู่เรื่อยๆ อยู่นะครับผม มีแต่ผมนี่แหละไม่ค่อยหมาน
ได้อยู่ นะครับ เขาจะได้หา เออ เฉลยเขาจะได้หา
ครับ เมื่อวานก็ได้ตัว เห็นว่าสวยเลยพ่อ เอ้ย เจ้าอันนั้นเป็นยังไงนะ เจ้าไอ้ที่เป็นตาที่มันเป็นนั่นน่ะ เห็นว่าได้นกดีแล้วพ่อ
จดคู่เทียบคู่แล้ว
เทียบคู่แล้ว
เทียบคู่แล้ว
ไอ้ตาใสน่ะ
เออ เสียงดีอยู่ เสียงของ เสียงดังดีอยู่เสียงกลาง
โอ้
บาดนี้ได้ยินเสียงขันโยนมื้อหนึ่งบ่ถึง 10 ความดอก แต่ว่าบ่ทันได้ยินเสียงกุกบัดนี้ เป็นหลิ่ว
โอ้ เอา
แต่ว่าจักสิเป็นไงนะ
ลุ้นหลิ่วตันอีกแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าต้องลุ้นไปเรื่อยๆ นะครับ แม่น จนกว่านกมันจะอยู่นั่นแหละพี่น้องครับ
ปีกกำลังขึ้น
บางทีมันเป็นหลิ่วห้อยอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่ามันยังมีหลิ่วตันอยู่บ่อนั่น
โอ้
ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ป่าอยู่
อาจจะเป็น
มันก็บ่แน่
อาจจะเป็นเชื้อสายของเขาเนาะ
แม่น
ครับผม อ่ะ ก็ถือว่าวันนี้ ประสบผลสำเร็จอยู่นะครับ ผมก็เอามาสองตัวนะครับ วันนี้เพราะก็เอามาสอง เพราะว่าไม่เอามาไม่ได้ครับพี่น้องครับ ข้ามถิ่นนี่ ถ้าไม่ใช่นกต่อนี่คือตัวเดียวนี่ยาก
เอามาให้มันนั่นซื่อๆ
นะครับ ยากเลยแหละ
นก
นะครับ ถ้าเป็นนกต่อนี่ยังลากได้ เพราะว่าเอา ทำไมถึงว่าสอง ว่าผมต้อง
เอานกฝึกมาฝึกพร้อม
ครับ หนึ่งเอานกมาฝึกด้วย เพราะว่าไม่มีเวลา สองก็คือแบบ
แม่น
แบบจะได้แบบเฉลี่ยการย้ายนะครับ อย่างเช่นเจ้าน้ำพองผมวันนี้ก็ไม่ได้ย้ายเลยนะครับ ไม้เดียวย้ายแต่เจ้าส่งท้ายนะครับ ก็ประมาณ
สองไม้
สองไม้เท่านั้นเองครับ สองไม้ เออ สามไม้ที่สามเมื่อกี้เนี่ย ตอนได้เชลยแล้วก็ไปใส่ไม้สุดท้ายไม้ที่สาม แสดงว่าสามไม้
สามไม้
นะครับ นะ ส่วนเจ้าน้ำพองผมก็แค่ไม้เดียว ลากไว้ที่เดียวเลย เพราะว่าไม่มีนกลงมา
พ่อก็สองไม้สามไม้กันละ
ครับผมเนาะ อ่ะ
มัน
ก็เป็นธรรมดาครับ การต่อนกมีได้มีไม่ได้ อย่างเงี้ยแหละครับผม นะ วันไหนจะหมานก็หมาน วันไหนไม่หมาน ต่อยังไงจะย้ายเป็นเท่าไหร่ไม้ก็ช่างนะพ่อเนาะ ไม่ได้ครับ มันอยู่ที่วันด้วยนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคย สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูล
ได้ดอกเลยนกงามอยู่คู่มัน
อะไรนะพ่อ
ได้ตัวงามอยู่ พานนกตัวนี้
<laughs>
เบิ่งซ้ำมันก็รู้แล้ว เลี้ยงขึ้นดีนกตัวนี้
โอ้ ครับ ครับ อันนี้จากเซียนรุ่นใหญ่นะครับ
บ่พลาดดอก
ครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับ ไปก่อนครับ พ่อครัวครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม